สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูผักกันนะคะ วันนี้จะเป็นสลัดทอดค่ะ ก็เป็นการประยุกต์มาจากเวลาที่ไปทานร้านอาหารจีนหรืออะไรที่เขาจะมีเป็นเหมือนสลัดปั้นก้อนทอด แต่เขาจะใช้เป็นฟรุตสลัดนะคะ วันนี้เราจะเป็นมิกซ์สลัดแทน เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้เป็นแป้งขนมปังป่นนะคะ อันนี้ก็ ที่บอกเป็นมิกซ์สลัดนะคะ ก็คือแครอท ข้าวโพด แล้วก็ถั่วนะคะ แต่ว่าถ้าบางท่านชอบเป็นฟรุตสลัดที่เป็นกระป๋องนั้นก็ใช้แทนได้นะคะ อันนี้เรามีขนมปังนะคะ เราตัดขอบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไข่ไก่ น้ำสลัดมายองเนสนะคะ แล้วก็เอาแฮมสับค่ะ สำหรับอัตราส่วนคุณผู้ชมสามารถดูได้ที่ FoodTravel.tv นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะมา ผสม ตัว ผักของเราก่อนนะคะ ให้ เป็นเหมือนสลัดก่อน ก็คือใส่มายองเนสลงไปนะคะ แล้วก็ แฮมนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ทานเนื้อสัตว์ก็ไม่ต้องใส่แฮมก็ได้ เราก็เพิ่มรสชาติให้มันมี เนื้อสัตว์นิดนึงนะคะ ก็ หลังจากนั้นเราก็ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เราก็พักทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเราไปทำตัวขนมปังกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราทำตัวผักผสมกับน้ำครีมสลัดเราแล้วนะคะ จริงๆนี่ก็คือเสร็จเป็นเหมือนมิกซ์สลัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบทานแบบนี้ก็สามารถทานได้เลย หรือจะเก็บเอาไว้ทานก็ได้นะคะ วันนี้เราจะมาห่อทำเป็นก้อนกัน ก็คือ ใช้ขนมปัง บางที่เขาก็ใช้เป็นเหมือนกับแป้งปอเปี๊ยะนะคะ ห่อวันนี้เราจะ ใช้เป็นแป้งขนมปังแทน เอาไม้คลึงเนี่ยนะคะ คลึงให้มัน แบนเรียบลงไปนะคะ จะได้ ช่วยในการห่อ ถ้าไม่มีไม้คลึงนะคะ ก็ขวดแก้วค่ะ ขวดเครื่องดื่ม หรือว่า ใช้ขวดเครื่องดื่มจะดีกว่า ถ้าแก้วน้ำเดี๋ยวแตกไปจะนั่น เนี่ยนะคะ เราก็จะรีดอย่างเงี้ยไปเป็นแผ่น ทีนี้เราจะรีดไปให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูการห่อเป็นก้อนกันแล้วกันค่ะ ค่ะเราก็จะมาห่อทำเป็นเอาไปชุบขนมปังทอดเนี่ยนะคะแต่เราก็มีตัวช่วยก็คือถ้าเราไม่มีแป้งปอเปี๊ยะหรืออะไรห่อเราก็ใช้ ขนมปังเนี่ยนะคะตัดขอบแล้วก็รีดเป็นแผ่นนี้ตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือฟิล์มถนอมอาหารเนี่ยนะคะก็เราจะเอามาเป็นตัวช่วยห่อให้มันอยู่คงรูปนะคะ วางขนมปังลงไปเสร็จ เราก็เอาตัว สลัดที่เราผสมไว้แล้วเนี่ยใส่ลงไป แล้วก็ ปิดห่อนะคะ เหมือนกับเป็นสี่เหลี่ยมเงี้ยค่ะ คือจริงๆเราจะให้มันเป็นก้อนกลมๆนะคะ ก็จับมุมทุกด้านเข้ามา แล้วก็นี่เลยค่ะตัวช่วยจับ ทุกสิ่งอย่างห่อรวมตัวทำให้เป็นก้อนกลมนะคะตามที่ แล้วก็หมุนไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นการช่วยให้มันอยู่คงรูปเอาไว้นะคะ เราก็อาจจะเอาไป พักแช่ไว้ในตู้เย็นหน่อยจะได้ ให้มันคงรูปร่างอยู่ เดี๋ยวเราจะทำอีกอันนึงนะคะ ก็ใช้มือช่วยบีบหน่อยนะคะ มันจะได้ห่อได้เป็นก้อนกลมหน่อย นี่นะคะ ก็จะเป็น ลักษณะอย่างนี้ หรือบางอันอาจจะห่อเป็นลักษณะท่อนยาวๆปอเปี๊ยะแต่อันนั้นอาจจะต้องใช้ไม้ช่วยกลัดนิดนึงนะคะ กลัดหัวท้าย ให้มันอยู่ เดี๋ยวเราจะห่อให้หมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนชุบแป้งทอดกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็พักตัว ขนมปังที่เราห่อตัวสลัดเนี่ยไว้ ให้มันเย็นนะคะ ในตู้เย็นสัก 20 นาที 30 นาที ให้มันจับตัวเป็นก้อนดีนะคะ เราก็จะมาทำการชุบทอดเลย ก็ตีไข่นะคะ อาจจะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ ให้มัน ไม่ข้นมากเกินไปนะคะ แล้วก็ตัว ขนมปังป่นของเราเนี่ยเราก็ใส่น้ำลงนิดหน่อยพรมๆให้มันชื้นๆนะคะ เพราะว่า เวลาชื้นๆเนี่ยเวลาไปทอดมันจะทำให้ยิ่งกรอบมากขึ้น แล้วก็ถ้ามันยังเป็นเกล็ดใหญ่เนี่ย เราก็บี้ๆหน่อยละกันนะคะ จะได้ละเอียดมากขึ้น ใส่พอชื้นนะคะ ไม่เอาแบบว่าเปียกเกิน น้ำมันนี่เราก็ตั้งไว้ไฟกลางถึงไฟแรงนะคะ เพราะว่าของทุกอย่างเรา สุกหมดแล้ว เราเลยไม่จำเป็นต้อง ใช้เวลาทอดนานนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ให้มันชื้นๆนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทอดกัน เนี่ยนะคะ มือนึงเปียกมือนึงแห้งนะคะ จะได้ไม่นั่นคลุก ก็เอาคลุกพอให้ ติดน้ำ เพราะว่าของเหลวก็จะช่วยให้เรา ซับตัวเกล็ดขนมปังได้ดีขึ้นนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็เอาลงไปทอดเลยค่ะ ทอดจนเหลืองกรอบนะคะ เราก็ตักสะเด็ดน้ำมัน เดี๋ยวเราก็จะทอดจนหมดนี่นะคะ จนเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไป จัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ เราก็ ให้ตัวก้อนสลัดของเราเนี่ยสะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยนะคะ เราก็จะจัดจานเสิร์ฟ วันนี้เราก็มี ผักสลัดมาช่วยแกล้ม แล้วก็เพิ่มรสชาติด้วยมะเขือเทศนะคะ มีเปรี้ยวๆนิดนึง เราก็จะเอาเนี่ยวางลงไปเลย ดื้ออาจจะดื้อนิดนึง ก็ 4-5 ก้อนก็ใส่ไปตามชอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สลัดทอดนะคะ หรือสลัดห่อก้อนทอดก็ได้นะคะ จะเรียกอย่างนั้น สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel.tv วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel.tv สวัสดีค่ะ